คืนนี้เรื่องนี้เป็นประสบการณ์เรื่องเล่าจากคุณอั้มท่านาอยู่ในสายเรียบร้อยละ คุณอั้มสวัสดีจ้าคุณอั้ม
<chuckles>
ผิดลายผิดลายป๋ายกลายผิด
ครับ
คืนนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณอั้มเอง
ใช่ครับ
แล้วแล้วไปเกิดขึ้นสักต่างประเทศเลยเหรอ
อ่าสักสักประมาณงั้นงั้นเริ่มเลยนะครับป๋า
ได้ได้ได้ป๋าอยากฟังละเกิดอะไรขึ้น
อ๋อมีรู้สึกจะมีสะท้อนนิดหน่อยครับป๋าอืมฮัลโหล
จ๋า
ครับครับโอเค
อ่าฮะ
ครับผมครับเมื่อประมาณสักสามถึงสี่ปีที่แล้วครับผม
ฮะ
อ่าพอดีผมทำงานบริษัทแห่งหนึ่งที่อยุธยาครับก็มีมีโอกาสได้ไปเหมือนคล้ายๆงานสัมมนาที่ประเทศญี่ปุ่นครับผม
ครับ
ก็ไปกันห้าคนครับผม
ฮะ
ก็เดินทางกันเอ่อไปถึงประเทศญี่ปุ่นก็ไม่มีอะไรก็เดินทางปกติ
ฮะ
ครับทีเนี้ยทางทางนายที่นั่นเขาก็ด้วยความใจดีเขาก็เหมือนจองโรงแรมให้แบบหนึ่งต่อหนึ่งเลยตอนแรกผมผมก็จับคู่กันไปแล้วแหละกะว่าจะเออนอนด้วยกันอะไรเงี้ย
ฮะ ฮะ
นายเขาก็หวังดีว่ากลัวว่าจะแบบนอนเบียดกันหรืออะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
เขาเลยจองให้ห้าห้องเลย
โอ้
เอ่อก็เป็นเมืองเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งนะครับที่อยู่ในโตเกียวก็สภาพโรงแรมเนี่ยผมไปถึงเนี่ยก็ก็ไม่ได้ดูน่ากลัวอะไรมากก็แต่แต่ก็ไม่ใช่โรงแรมใหญ่นะครับก็เอ่อเข้าไปเนี่ยเช็คอินเรียบร้อยก็อยู่อยู่ชั้นห้าได้ชั้นห้า
ฮะ ฮะ
ดูจากสภาพห้องแล้วก็อาจจะเล็กนะครับเล็กแต่ก็มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครันก็ก็ดูแล้วก็ดูจากกลางวันเนี่ยคือดูไม่ไม่ได้น่ากลัวอะไรปกติ
ฮะ ฮะ
ครับอ้อลืมบอกไปตอนเดินทางเนี่ยผมก็ด้วยความที่ผมก็เป็นคนเล่นพระเครื่องอยู่บ้าง
อาอา
ผมก็เลยแบบด้วยความกลัวเรื่องของอันตรายกลัวเรื่องโน่นนี่นั่นก็นิมนต์ไปเต็มที่เหมือนกัน
<chuckles> ฮะ
จนจนจนด่ามนี่ก็มีมีมีถามว่านี่อะไร <chuckles> อะไรประมาณเนี้ยก็เลยบอกเออมันเป็นมันเป็น
ฮะ
amulet ของเราอะไร
ฮะ
ครับก็อ่าด้วยความที่ที่มีความคิดว่าเอ้ยผีถ้าถ้าเรื่องอันตรายโอเคเรื่องนึงนั่งเครื่องบินปลอดภัย
ฮะ ฮะ
แต่เรื่องผีญี่ปุ่นเนี่ยเราก็ได้ยินมาว่าเฮ้ยหนักเหมือนกันนะอะไรเงี้ย
อาอา
เราเราก็คิดไว้ก่อนคิดไว้ก่อนเราก็นิมนต์ไปเต็มที่ก็อ่าไปถึงนั่นวันวันแรกนะครับวันแรกก็กินข้าวกินอะไรกันด้านนอกแล้วก็แยกย้ายเพราะว่ายังยังไม่ได้มีงานอะไรงานงานสำคัญเนี่ยจะมีวันรุ่งขึ้น
ฮะ
ก็ที่นู่นก็จะค่อนข้างมืดเร็วถ้าถ้าทุกคนรู้ในช่วงปลายปีจะค่อนข้างมืดเร็วก็สี่ห้าโมงเย็นเนี่ยคือเริ่มเริ่มมืดแล้ว
ฮะ
ก็สภาพตอนมืดเนี่ยจะบอกว่ามันต่างจากกลางวันมากเลยครับป๋า
อืม
คือมันคือมันเป็นโรงแรมที่อาจจะอยู่ในโตเกียวก็จริงแต่ว่าในโตเกียวรอบๆมันก็จะมีต้นไม้เยอะมันก็จะเป็นค่อนข้างอึมครึม
ครับ
แล้วลิฟต์นี่ก็ลิฟต์นี่คือพอดีตัวฮะหมายถึงว่าถ้าเข้าไปพร้อมๆกันเนี่ยเต็มที่ไม่เกินสี่คนลิฟต์เล็กมาก
ครับ ครับ ๆ
เออฮะอันก็ก็ก็เป็นบรรยากาศที่รู้สึกว่าอ่าเริ่มเริ่มที่จะวังเวงเหมือนกัน
ครับ
แล้วแล้วแล้วคนญี่ปุ่นเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีการเสียงดังหรือไม่ได้มีอะไรเอิกเกริกเลยคือเงียบมาก
ครับ
ค่อนข้างเงียบมากครับอ่าคืนแรกก็ก็อ่าแยกย้ายกันเราๆหัวค่ำหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องรีบนอนพรุ่งนี้จะมีงานสำคัญอะไรเงี้ยก็ประมาณสองสองทุ่มเนี่ยเราก็แยกย้ายกันแล้วแล้วก็ส่วนตัวผมก็เข้าห้องอะไรเรียบร้อยก็แน่นอนฮะนิมนต์พระไว้หัวเตียง
ครับ
อาราธนาเต็มที่
อา
ครับผมแล้วก็ไปอาบน้ำอาบท่าอะไรเรียบร้อยแล้วก็เตรียมเตรียมเตรียมเข้านอนวัดเร็วหน่อยก็ตอนนั้นก็น่าจะสักราวๆสักสามทุ่มได้
ครับ
ครับผมก็อ่านอนอ่าแล้วผมก็จะเปิดอ่าหน้าต่างหน้าต่างในห้องผมเนี่ยมันจะเป็นหน้าต่างแบบแบบดันจากดันจากล่างขึ้นบน
ครับ
เป็นเป็นกระจกนะฮะ
บานกระทุ้งอะนะครับ
ก็ ใช่ครับใช่ครับก็ก็จะบังเอิญว่าในห้องเนี่ยเครื่องปรับอากาศมันเหมือนจะเป็นฮีเตอร์ซึ่งผมแบบเป็นคนขี้ร้อนมาก
อา ครับ
แล้วผมก็ไม่กล้าไปปรับของเขาอะไรเงี้ย
ครับ
เพราะผมก็ไม่รู้ว่ามันมันปรับได้หรือเปล่าหรือว่าอะไรแบบนี้ผมก็เลยแอบแง้มหน้าต่างเอาไว้นิดนึงเพื่อให้ให้ให้ความเย็นมันเข้ามาอะไรเงี้ยเพราะผมขี้ร้อน
อา อาๆ ๆ อา
ครับผมผมก็เอาโอเคก่อนนอนนี่วันแรกผมก็สวดมนต์ชุดใหญ่เลยเพราะผมผมก็กลัวอยู่เหมือนกันว่าคืออ่าจริงๆผมก็เชื่อมั่นครูบาอาจารย์ผมแหละแต่ผมก็รู้สึกว่าไอ้นี่มันต่างประเทศไง
ครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าผีญี่ปุ่นก็ขึ้นชื่อลือชาพอสมควร
ครับ
อะไรอย่างนี้ก็ปิดไฟทั้งหมดฮะแล้วก็เปิดไว้แค่ตรงหัวเตียงที่มีที่มีพระอยู่เป็นเป็นไฟแบบไฟแบบเล็กดวงเล็กๆครับผมคืนแรกก็ก็เหมือนจะไม่มีอะไรก็แต่ว่าผมรู้สึกจะรู้สึกตัวกลางดึกแต่ผมไม่แน่ใจว่ากี่โมงมันผมรู้สึกตัวขึ้นมาแล้วแล้วไฟห้องน้ำมันมันติดฝา
ครับ ครับ อืม
อ่าผมไปย้ายห้องน้ำนิดนึงห้องน้ำอ่ะเป็นแบบเล็กๆพอดีตัว
ครับ
แล้วก็เป็นแบบเหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะมันที่มองทะลุได้ป่ะ
เป็นกระจก
อ่าไม่
น มัว ๆหน่อยฝ้า
ฝ้าๆใช่
ๆ อา
มัวมัวหน่อย
ครับ
ใช่ผมก็คิดในใจอย่านะอย่าให้เห็นอะไรนะอะไรประมาณเนี้ย
เออ ครับ
อ่าเพราะก็ผมก็พยายามข่มตานอนแล้วก็รู้สึกรู้สึกกับป่ารู้สึกว่าไฟมันดับ
อ้าว
คือไฟมันก็ไฟห้องน้ำมันก็ดับไปผมก็เฮ้ยหรือเอ้ยหรือว่ามันเป็น
เซ็นเซอร์
เป็นความไฮไฮเทคของเขาหรือเปล่าประมาณนั้นอาจจะมีความไฮเทคของเขา
เออเออๆ
มันก็จะประมาณเนี้ยป่ะคือผมมาตื่นแล้วมันก็เริ่มนอนไม่ค่อยหลับแล้ว
ครับ
มันก็ติดมันก็ดับอยู่แบบเนี้ยเออแต่แต่ผมก็คิดว่าโอเคไม่น่าจะมีอะไรขอนอนก่อนละกันพรุ่งนี้พรุ่งนี้ต้องมีงาน
อา
โอเคคืนแรกผ่านไปก็เหมือนไม่มีอะไรไม่มีอะไรเช้าผมก็ไปทำงานสำคัญอะไรเสร็จสรรพก็ประสบความสำเร็จอย่างดีตอนเย็นก็มีดิ้งแดงกันนิดหน่อย
ครับ
ก็คือโล่งแล้วอีกอีกสองวันที่เหลือเนี่ยคือผมแบบแค่แค่เที่ยวแล้วไม่มีอะไรแล้ว
ครับ
ผมก็ผ่อนคลายกันแล้วก็ตัดมาที่คืนที่สองเลยผมก็คิดว่าคืนแรกเนี่ยไม่น่ามีอะไรเพราะว่าเอ้ยเราไหว้พระอย่างดีทุกอย่างดีแล้วดูแล้วถ้ามีแค่ไฟติดดับนี่โอ้สบาย
อา คนอื่น ๆก็นอนฝันดีคืนแรก
ไม่มีอะไรแล้ว คืนแรกเท่าที่ถามดูก็ไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรก็โอเคคืนที่สองก็เลยตายใจแล้วสบายแล้ว
อา ๆ อา
ทีนี้ก็เลยอ่าแยกย้ายกันดึกนิดนึงเพราะว่ามีมีดริงก์กันนิดหน่อย
ครับ
แต่ก็ตอนนี้นิดหน่อยแก้หนาวครับอ่าก็มีการทีเนี้ยเออผมลืมเล่าไปตอนที่แยกกันไปดริงก์เนี่ยมันมันต้องเดินจากโรงแรมไปค่อนข้างเป็นกิโลเหมือนกันกว่าจะไปเจอร้านสะดวกซื้อหรืออะไรแนวแนวเนี้ย
ครับ ครับ
แล้วมันก็เป็นป่าที่ขั้นขั้นอยู่ก็มีพูดเล่นกันแหละว่าแบบเอ้ยมึงเจอหรือยังมีไหมอะไรเงี้ยที่เขาว่าน่ากลัวอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืมอืม อืม
ก็ด้วยความด้วยความโล่งใจด้วยความคึกคะนองแล้วก็มีแบบไม่เฮ้ยไม่น่ามีแล้ววะถ้ามาถ้ามีก็คงเจอแล้วแหละอะไรประมาณเนี้ย
เออครับ
เออประมาณนั้นอาจแยกย้ายไปก็ตอนนี้ก็ประมาณสักสามสี่ทุ่มผมก็ไปอาบน้ำเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมแต่ทีนี้คือเราสบายใจละคิดว่าไม่น่ามีอะไร
ครับ
อ่าปรากฏว่าระหว่างที่อาบน้ำเนี่ยก็ไฟห้องน้ำดับก็คือไฟห้องน้ำดับอีกก็เลยเอ๊ะยังไงวะอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็แบบก็เลยคิดคิดในใจว่าอย่านะอย่าเพราะตอนนี้คือแบบถ้ามาตอนนี้คือแบบว่าโอ้โหแล้วแบบสระผมอยู่ด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ย
อา
ก็โอเคก็พยายามหลับหูหลับตาสระผมไปไฟห้องน้ำก็ติดอยู่อย่างเงี้ยคือเหมือนเหมือนแกล้งเหมือนแกล้งให้เราตกใจเป็นจังหวะที่เราตกใจ
เหมือนมันเสียแล้วล่ะเออ
เออผมคิดว่ามันคงเสียแหละเซ็นเซอร์มันคงแบบโรงแรมมันอาจจะเก่าอะไรเงี้ย
อืม เออ ๆ
อ่าก็ก็กลับมานอนแต่คราวนี้ผมก็แบบไม่ได้สวดมนต์ไม่ได้แล้วเพราะด้วยความด้วยความแบบเอออ่อนเพลียแล้วนอนดีกว่าเหมือนเดิมก็คือหลับไปหลับไปแล้วสะดุ้งมากลางดึกครับป๋า
ครับ ครับ
เงยผงกหัวขึ้นคือมันมันรู้สึกตัวขึ้นมาเหมือนเดิมแต่แต่คราวเนี้ยคือคือปลายเท้าผมเนี่ยคือหน้าต่าง
ครับ ครับ
ผมลืมตาขึ้นมาผมเจออีกาครับป๋า
เฮ้ย
นกอีกานี่เลยเกาะตัวเดียวเกาะอยู่ตรงตรงตรงบานกระจกเรานี่แหละ
ครับ
เกาะอยู่เฉยๆผมก็เฮ้ยก็คือนกแหละเพราะผมก็เข้าใจว่าอย่างผมก็เห็นเห็นอยู่แหละว่าที่โตเกียวมันก็มันก็มีอีกาเท่าที่เห็นก็มีแหละ
ครับ
เออแต่ทีเนี้ยที่มันแปลกก็คือว่ามันนิ่งมาก มันผิดวิสัยนกอ่ะคือมันนิ่งมาก
เออ
มันนิ่งแล้วมันมองผมมันมองผมนิ่งๆแล้วแล้วไฟห้องน้ำเจ้ากรรมก็ติด
เออ
ก็ติดขึ้นมาก็ติดขึ้นมาผมก็เอาเอาแล้วเอาแล้วยังไงเนี่ยผมก็ด้วยความที่ว่าเออเดี๋ยวถ้ามันบินเข้ามาเนี่ยจะจะยุ่งกันไปใหญ่
เออ
ผมก็เลยลุกขึ้นแล้วก็เหมือนเหมือนไล่มันอะไปอย่างเงี้ยทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนี่แหละเพราะญี่ปุ่นพูดไม่ได้ผมก็ไป
ครับ อา
อะไรประมาณแต่มันนิ่งมากมันนิ่งผิดวิสัยนกมากจนจนเกือบเกือบที่ผมจะถึงตัวมันเนี่ยแหละ
เออ
มันถึงได้แบบโดดโดดออกไป
อา
โดดออกไปผมก็โอเคสงสัยต้องปิดหน้าต่างแหละผมก็เลยต้องปิดหน้าต่างผมผมก็ไม่รู้ว่าว่าอีกาที่นี่มันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าหรือว่ามันมันผิดปกติอะไร
ครับ
ก็กลับมานอนปิดหน้าต่างกลับมานอนแล้วระหว่างนั้นก็คือนอนไม่ค่อยหลับแล้วแหละเพราะมันน่าจะดึกแล้วแหละแล้วเราก็ตื่นขึ้นมาแล้วทีเนี้ยมันก็จะมีเสียงในห้องน้ำ
ครับ อืม
เป็นเสียงแบบตอนแรกก็เป็นเสียงเราเข้าใจว่าน้ำน้ำค้างฝักบัวมันหยดหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
คือมันเป็นน้ำไหลลงมา
ครับ
แล้วก็ไฟติดแล้วสักพักก็ดับอะไรอยู่ประมาณเนี้ย
ครับ ๆ
แล้วก็แล้วก็มีเสียงลูกบิดห้องเรา
เฮ้ย
มันมันคือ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 
ประตูห้องเหรอ หรือ
อยู่แบบเนี้ย
ห้องน้ำ?
ประตูห้องประตูห้องครับอ่ะคือประตูห้องมันก็จะถัดถัดจากห้องน้ำไปนิดเดียวเพราะห้องมันเล็กมาก
เหมือน เหมือน เหมือนมีคนพยายามจะเปิดประตูเข้ามา อย่างเงี้ยเหรอ?
ใช่ผมก็ผมก็คิดว่าหรือเพื่อนกูวะหรือเปล่าแต่ทีนี้ทีนี้ทีนี้ช็อตช็อตที่เราคือเราเราก็ฟัง
เออๆๆ
The Shock เยอะช็อตที่เราจะไปดูตามแมวเนี่ยมันเฮ้ยมันมันไม่ใช่ป่าวะ
เออ
ถ้าเราไปดูแล้วมันไม่ใช่ขึ้นมา
เออ
มันจะมันจะไม่ไหวนะอะไรประมาณเนี้ย
คือไม่รู้ดีกว่า
ผมก็ไม่ดูดีกว่า
เออ
มึงเขย่ามึงเขย่าไปถ้ามึงถ้ามึงเป็นเพื่อนกูมึงต้องเรียก
เออ
เออหรือเป็นบ่อยหรือเป็นเซอร์ room service อะไรมึงต้องเรียก
เออ
ก็เลยปล่อยมันก็มันก็เขย่าคือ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 แต่แต่เป็นจังหวะนะป่าไม่ไม่ใช่แบบเหมือนพยายามเข้ามาอย่างรุนแรงแค่แบบกึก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 อยู่อย่างนั้นแล้ว
ครับ ครับ ครับ
อ่าไฟห้องน้ำก็ติดติดดับดับอยู่งั้นผมก็พยายามสวดมนต์แล้วก็นอนพยายามนอนแต่มันก็จะเช้าแล้วแหละมันก็โอเคผมก็ไปเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนๆฟังก็ทุกคนทุกคนเหมือนจะเจอเรื่องลูกบิดคล้ายๆกันเพราะว่าอยู่ชั้นเดียวกัน
อืม อืม อ๋อ เออ
คล้ายๆกันคล้ายๆกันก็แต่ว่าผมหนักสุดที่เจออีกา
ครับ
โอเควันนี้ผมเราก็ไปเที่ยวกันไปอะไรต่อมีอะไรก็ลืมไปแล้วเรื่องพวกนี้เพราะมันเล็กน้อยมันมันก็มันก็ไม่ได้หลอนมาก
ครับ
ไปเที่ยวกันแล้วก็มีมีโอกาสได้ไปวัดแห่งหนึ่งด้วยในในโตเกียว
ครับ
ก็เลยก็ก็เลยไปเช่าบูชาวัตถุมงคลมาเน้นเน้นมาเลยเน้นมาเลยนิดนิดหน่อยหน่อยที่เป็นจี้เป็นอะไรก็เอาติดมาเป็นที่ระลึกด้วยเป็นที่ระลึกด้วยก็วันนี้ก็เลิกดึกกันเหมือนเดิมเพราะว่าเราก็ดินเนอร์กันอะไรกัน
อา ครับ
ก็ เหมือนเดิมก็แยกย้ายกันสามทุ่มสี่ทุ่มก็คิดว่าเนี่ยคืนที่สามคืนที่สามปกติผมก็คิดว่าเออเป็นคืนสุดท้ายด้วยเพราะว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ยคือผมต้องต้องมูฟแหละ
ครับ
ก็คิดว่าเฮ้ยคืนนี้แม่งต้องหนักแน่เลย
อืม
คือใจใจเราคิดไว้เลย
ครับ
ใจเราคิดไว้เลย ก็ เราก็อาบน้ำ แล้วก็นอนพยายามพยายามนอนอ่ารอบนี้สวดมนต์แล้วรอบนี้สวดมนต์แล้วเพราะว่ากลัวแล้ว ก็เหมือนเดิมป๋ามันมารู้สึกตัวกลางดึกอีกเช่นผมไม่แน่ใจเวลาเดิมหรือเปล่าเพราะเพราะผมไม่ได้ดูนาฬิกา
ครับ
มันมีเสียง กึกกึกที่กระจก
กระจกไหน?
คือคราวนี้คราวนี้ผมปิดแล้วผมปิดแล้วเพราะผมไม่กล้าเปิดกลัวอีกาเข้ามา
กระจกหน้าต่างใช่ไหม?
กระจกหน้าต่างปลายเท้า
เออเออ ๆ
มันเป็นเสียงเคาะกึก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  เหมือน พอผมมองไปเนี่ยมันคืออีกาครับป๋า
เออ เฮ้ย
มันจิกมันจิกกระจก
เฮ้ย
มันกึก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 อยู่อย่างนั้นแล้วตัวเดียวแค่ตัวเดียวผมก็
โอ๊ย ขนลุก
เฮ้ยมัน นี่มัน ยังไงวะเนี่ย
เออ
คือผมก็เริ่มคือมัน คือเขาที่เคยฟังมามันไม่เคยว่ามันมีเรื่องอีกาที่มันเป็นวิญญาณมันเป็นอะไรแบบเนี้ย เออก็เลยแบบเฮ้ยยังไงวะเนี่ยแต่จะลุกไปดูก็ ไอผมก็เป็นคนสายตาสั้นด้วยไงผมก็หยิบแว่นใส่ก่อนแล้วก็พยายามมองมันก็เป็นอีกาแต่ผมก็ไม่รู้นะว่ามันตัวเดิมหรือเปล่า
ครับ ฮ เออ
มันก็มันก็พยายามจิกเหมือนพยายามจะแบบ เรียกเราอะพยายามเรียกเรา
เออ
อ่ากึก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 อยู่นั้นแล้วลูกบิดก็มาฝาตามสูตรเหมือนเดิมเลย
โอ๊ย เออ
ลูกบิดก็มากึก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 หน้าหลังเลยทีนี้
โอ้
ไฟห้องน้ำเหมือนเดิมมาตาม step มาตาม
เออ
step น้ำไหลนิดนิดน้ำไหลนิดนิดคือความรู้สึกเราอะป๋า
เออ
มีแน่ๆคือมีแน่ๆ
อืม
แค่แค่ยังไม่เห็นเป็นตัวเป็นตนเท่านั้นเอง
ครับ
คือมีแน่ๆผมนอนไม่ได้แล้วผมผมรู้สึกว่าถัดจากเนี้ยมันน่าจะมากกว่านี้เพราะมันมากขึ้นเรื่อยๆหยิบพระมาใส่คอไว้ก่อนเลยป่ะเพราะก็เป็นหลวงพ่อที่ผมนับถือทั้งหมดผมก็เลย
ครับ
คือจริงๆอะผมเป็นคนไม่กลัวผีเลยนะแต่นี่มันมาต่างแดนผมก็เลยรู้สึกแบบ
เออ
เอาวะใส่ไว้ก่อนแล้วแล้วผมก็พยายามเงี่ยหูฟังว่าไอ้ตรงลูกบิดอะมันมันห่างมันหยุดหรือยัง
เออ
เพราะเพราะมันเป็นทางเดียวที่เราจะออกจากห้องได้
คร
ผมกัลัวเปิดโผล่ไปแล้วไปเจออะไรนี่ก็แบบไม่ไหว
บ ๆ ๆ เออ
แล้วมันดึกมากแล้วผมดูนาฬิกาตอนนั้นประมาณสักสักตีเกือบเกือบตีสามแล้ว
ครับ
เกือบเกือบตีสามแล้ว อีกาก็ยังอยู่ข้างนอกอะป่าไม่ได้ไปไหนนะ
เออ
มันก็เคาะอยู่นะเออผมก็อ่าโอเคลูกบิดมันเงียบไปพักหนึ่งผมก็โอเค ไปเว้ยไปหาเพื่อนดีกว่า ก็เปิดไปเลย
เออ
ก็ทางเดินมืดหมดเลยแต่แต่ไม่มีอะไรแต่ทีนี้ไอ้ทางเดินเขาอ่ะมันเหมือนมันมีเซ็นเซอร์ป่ะพอเดินเดินไป ไปโดนอ่ะมันก็ติดไฟมันก็ติด
อา
ก็เลยไปไปหาเพื่อนแล้วก็ไปอยู่กับเพื่อนจนเช้าป่ะ
ครับ
จนเช้าก็วันนี้เราเราต้องมูฟแหละเช้ามาผมก็รีบมากลับห้อง แล้วก็ เก็บเสื้อผ้าทุกอย่างเรียบร้อย
ครับ ครับ
เก็บเสื้อผ้าทุกอย่างเรียบร้อย ลากกระเป๋าออกไปหน้าห้องคือผมมั่นใจว่ามีแน่ๆผมก็เลยพูดเลยป่ะ
ครับ
ถ้ามันมีอยู่จริงเนี่ย ช่วยแสดงให้เห็นหน่อยไหมเหมือนกับให้ให้ยืนยันหน่อยได้ไหมว่าว่าเราไม่ได้คิดไปเอง
เออๆ เออ
ว่าว่าว่าคุณอยู่ที่นี่จริงๆป่าพูดยังไม่จบเลยเสียงอีการ้องเข้ามาเลย
เออ โอ๊ย
สวนมาเลยอันนี้เช้าแล้วนะป่าประมาณแปดเก้าโมงแล้วนะ
เออ โอ๊ย ขนลุก
แต่ไม่เห็นตัวนะเสียงอีการ้องสวนมาเลยแล้วแล้วมากกว่านั้นคือป่ามันมีเสียงแบบเสียงแบบผมไม่แน่ใจผู้หญิงหรือผู้ชายแต่ร้องไห้อยู่
ครับ ที่ไหน?
ในห้องเลยผมยืนอยู่หน้าห้องนะป๋าเปิดประตูอยู่หน้าห้องแล้วลากกระเป๋าเตรียมไปแล้ว
ในห้องโอ๊ย ขนลุกเลย เออ ๆ
มันร้องสวนมาเลย
โอ๊ย
แล้วก็แล้วก็อีกเสียงหนึ่งที่ที่ตามมาคือป๋ามันเสียงเหมือนอ่าเขาเรียกอะไรเสียงเสียงเหมือนเหมือนเสียงเหมือนซูโม่ร้องอะป๋าแบบโอ้อย่างเงี้ย
โอ้ อา
ลั่นสวนมาเลยคือแบบลั่นออกมาสามสี่เสียงออกมาพร้อมกันเลย
ครับ
ไงป๋าผมลากกระเป๋าเดินลงลิฟต์เลย
โอ๊ย
ก็คือก็คือมั่นใจว่ามีแน่ๆมีแน่ๆลงมาเล่าให้เพื่อนๆฟังก็เจอกันมากบ้างน้อยบ้างแต่ว่าแต่ว่าผมมาหนักสุดผมมาหนักสุดผมผมก็เลยเชื่อว่าถ้าถ้าผมไม่ได้แบบเอาหลวงพ่อที่ผมนับถือมาด้วยเนี่ยผมน่าจะเห็นเป็นตัวแน่ๆแล้วแล้วดูเหมือนจะจะไม่ได้มีแค่แค่ตนเดียวด้วย
โอ๊ย อืม เออ ไม่ เออ ใช่ไหม ไม่ใช่มีคนเดียว อย่างน้อยมีผู้ชายกับผู้หญิงล่ะ
ใช่ใช่เพราะดูเหมือน เหมือนจะเสียงผู้หญิงนะป่ะที่ที่ร้องไห้แล้วก็ผู้ชายนี่คือแบบผมไม่ผมไม่ผมไม่แน่ใจเรื่องภาษาเขาคือมันเป็นเสียงตะโกนที่เป็นภาษาญี่ปุ่นผมไม่รู้ว่าเขาพูดเขาตะโกนว่าอะไรเหมือนพวกซูโม่ร้องอะไรแบบเนี้ย
อืม
แล้วก็อีกาอีกานี่คืออะไรก็ไม่รู้
โอ้โฮ ถ้าเกิดพูดถึงอีกา ก็เป็นตัวแทนของวิญญาณ
ผมคือใช่ป่ะคือคือคือความเชื่อแล้วแต่ว่ามันผิดวิสัยด้วยไงคืออีกามันมันไม่น่าจะมามันมาแบบเนี้ยมันน่าจะกลัวเราจริงๆคือถ้าผมเจออีกาอย่างที่ผมไปเที่ยวผมก็เจออีกานะตามวัดตามอะไรเงี้ย
ความเชื่อ ใช่ อา
แต่มันจะกลัวเรามันจะมันจะโดดหนี
เออ ใช่
อะอะไรแต่นี่คือมันมันนิ่งแล้วมันมองเรา
เออ
คือคือแทบจะจับตัวได้ป่ะแต่ว่ามันพอเราจะถึงตัวจริงๆคือมันไปอ่ะ
เออ
เออประมาณนั้นผมก็น่ากลัว
โอ้โฮน่ากลัว น่ากลัว
แต่มันอาจจะเป็นเรื่องเรื่องแปลกๆมาแต่มันหลอน
ใช่ ๆ
แล้วแล้วเราไม่ไม่แน่ใจว่ามันมันเป็นสไตล์แบบที่ญี่ปุ่นคือมันเป็นแบบนี้คือมันมันกำลังสื่อถึงอะไรอะไรประมาณเนี้ยคือเราไม่เข้าใจ
อืม
เราไม่เข้าใจผมผมก็คือผมก็มีปัญหาเรื่องด้านภาษานี่แหละผมก็เลยไม่ไม่ไม่ได้ไปถามทาง reception แต่ผมผมว่าถามเขาคงจะไม่ได้พูดพูดอะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อือ ๆ ๆ
อืมก็ก็เลยก็เลยก็เลยไม่ไม่ได้ถามอะไรก็เลยก็เลยกลับแต่ก็ก็เป็นความทรงจำเท่านี้ละป่ะ
อืม คือ โอ้โฮ คือ คือมันเหมือนแบบเพิ่มดีกรีมาเรื่อย ๆ เนาะ คือจากคืนแรกเนี่ย
ใช่ใช่
ไฟติด ๆ ดับ ๆ ไม่มีอะไร พร้อมกับอีกาที่มายืนเกาะนิ่ง
ไม่มีอะไรใช่
ๆ นั่นคือคืนแรก
ใช่
แล้วก็ผ่านไป คืนที่ สอง กลายเป็นไฟติด ๆ ดับ ๆ ยังคงมีอยู่เหมือนเดิม
มีอยู่
แล้วก็
มีลูกบิด
มีเสียงลูกบิดก๊อก
อืม
ๆ ๆ ๆ คืนที่ สาม มีอีกา
มาหมดเลยนี่
มาทุกอย่างเลย เสียงลูกบิดน้ำไหล
แต่ดี
ไฟกระพริบ อีกามาจิก
อืม
ล
คือคือผมมากลัวว่าถ้าผมปิดหน้าต่างแล้วอีกามันยังอยู่ในห้องเนี่ยโอ้โหคือคือสุดแน่
แล้วก่อนคุณจะ กลับลงไปข้างล่าง ลากกระเป๋าออกมา แล้วก็นึกในใจว่า ช่วยยืนยันหน่อยถ้ามีอยู่จริงที่นี่ แล้วทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นใน
ใช่
สาม คืน มาหมดพร้อม
โอ้โหมัน
ๆกัน
มันออกมาเลยแล้วมันแล้วมันแดดเปรี้ยงเลยป๋า
เออ
แต่เสียงมันออกมาแบบสเตอริโอเลยอ่ะคือดังมาเลยอ่ะ
เออ โอ้โฮ
โอ้โหผมแบบขนหัวลุกแล้วลากกระเป๋าโอ้โหกำพระแน่นเลย
เออ
เออก็พูดไปมาตลอดทางอย่าอย่าตามมานะอะไรเงี้ยไม่ต้องตามนะ
เออ
อะไรประมาณนั้น
แล้วเขาจะฟังรู้เรื่องไหม แต่เขารู้เรื่องสิ ตอนคุณนึก ๆ อยู่ในใจด้วยจิตที่สื่อถึงกันบอกว่าให้แสดงหน่อย เขาก็ยังออกมา
ผมว่าเขาเขาเขาคงจะผมว่าเขาจริงๆคือเขาน่าจะพยายามแสดงตัวหรือสื่อสารบางอย่างแหละแต่ว่าแบบเราอาจจะแบบไม่ได้ไม่ได้เข้าใจหรือไม่เห็นตัวเขาอะไรเงี้ย
เออ อา
โหถ้าเห็นคงคงจะมากกว่านี้
เออ โอ้โฮ ถ้าเกิดใน
น่ากลัวน่ากลัว
คืนไหนสักคืนหนึ่ง หรือคืนที่ สาม นะ ช่วงไฟติด
อืม
ๆ ดับ ๆ แล้วคุณเห็นเป็นเงาอยู่ในห้องน้ำนะ โอ้โฮ คุณเอ๊ย
โอ้โหนั่นแหละป่าคือคือผมอะจินตนาการไว้แล้วแต่แบบดีดีว่ามันไม่มีอะไรเงี้ยถ้ามีนี่คือ
ใช่แต่ผมเชื่อว่าระหว่าง ระหว่างคุณนอนอยู่อะ ระหว่างคุณคุณ
โอ้โหใช่ใช่
คุณอั้มนอนอยู่เนี่ย คุณอั้มต้องคิดอะ แม่งเป็นผู้หญิง ผู้หญิงเปล่า อย่าเห็นนะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วคนยิ่ง
ใช่แต่ผมคิดเลยผมคิด
ยิ่งระแวง ยิ่งคิดนะ เราก็ยิ่งจะเหลือบตามองนะ เป็นเปล่า?
ใช่ป่าแล้วแล้วแล้วมันแล้วมันนอนไม่หลับแล้วไงเพราะมันตื่นมาแล้วอ่ะ
เออ อืม อืม
อืมผมก็มานึกแบบอุ้ยถ้าเตียงมันยุบหรือว่ามันยังไงวะเนี่ยโอ้โหแบบคือน่ากลัว
โอ้โฮ เออ ไอ้ ไอ้ประตูลูกบิดที่ดังก๊อกแก๊ก ๆ ห่าแม่ง ถ้าแม่งเปิดเข้ามาได้กูจะทำยังไงวะเนี่ย
ใช่ป่ะแล้วดีว่าผม
คือไม่ต้องเป็นผีอะนะ เอาแค่เป็นคนก็กลัวแล้วนะ ถูกไหม?
อ่าถูกถูกเพราะเพราะเราเราไม่รู้จักใครเลยอ่ะมันต่างแดนอ่ะ
ใช่ หรือว่าไปส่องตาแมว
อืม ต่างแดน
แล้วถ้าเกิดส่องไปแล้วเจอตามะ ส่องตาแมวแล้วเจอตามัน
โอ้โห
อย่างเงี้ย โอ้โฮ
โอ้โหเราไม่รู้จะหนีไปไหนอะป่ะ
โอ๊ย ใช่ แต่ห้องก็เล็ก ๆ อะ แบบ
ห้องมันเล็กแบบเล็กมากอ่ะ
โอ้ โอ้ น่ากลัวอะ
ใช่ป่าก็ก็ก็จริงๆคือแบบถ้าถ้าเป็นที่ไทยเนี่ยคือแบบไม่ไม่ไม่ได้กลัวเลยเพราะผมก็แบบรู้สึกมั่นใจแล้วก็ไม่
น่ากลัว อืม
ไม่เคยเจอเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อืมอืม ๆ
แต่พอไปต่างประเทศมันเหมือนมันมันมีสไตล์ของเขาอ่ะ
เออ เอาหลวงพ่ออะไรไปมั่งเนี่ย?
อืม ผมผมนับถือหลวงพ่อกวยมากกว่าแล้วก็
ครับ
หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ
ครับ
ครับเพราะผมจริงๆผมเป็นคนนครปฐมครับผม
อา ผมผมเดา
อ่า ก็เลยก็จะจำไปเต็ม
เดาอยู่แล้วว่า คุณอั้มน่าจะเอา พาหลวงพ่อเปิ่นไป ถ้าบอกว่าเป็นคุณอั้มท่านานะ <chuckles>
ใช่ใช่ใช่ก็เป็นเป็นผมเป็นคนนครชัยศรีเลยครับว่า
ครับ ครับๆๆๆ
เราก็เลยแบบไม่ไม่ได้กลัวอะไรพวกนี้อะไรเงี้ยแต่ก็แบบ มันรบกวนอะ <laughs> แล้วมันก็ทำให้ตกใจ
เออ อย่าบอกเลยไม่กลัวคุณอั้ม คุณกลัว
ก็กลัวแหละมันมันมันต่างต่างที่ต่างถิ่นอะป่ามันเออถ้าบ้านเราเนี้ยเราแบบไม่กลัวอะไรเงี้ยนี่มันแบบไม่รู้จะมายังไงอ่ะ
<chuckles> เออ ๆ ๆ เออ อืม ๆ เออ เออ
ก็เป็นการแลกเปลี่ยนแล้วกันป่า
ครับ เรื่องขนาดพอดี ๆ ที่น่ากลัวเหมือนกัน ไม่น้อย น่ากลัวไม่น้อยนะครับ โอเค
ครับก็ได้ได้ครับป่า
นะครับคุณอั้ม ขอบคุณมากครับผม
ครับขอบคุณครับป่ารักษาสุขภาพด้วยนะ
สวัสดีครับ